สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้เรามาดูแอปหาเงินกันนะครับ ก็แอปนี้เนี่ยเราก็เล่นเกมและได้เงินด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเข้ามาเล่นในแอปนี้นะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนบไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดฟรีกันได้เลยนะครับ การทำเงินในแอปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ด้านบนรูปคนตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราเข้ามากดล็อกอินนะครับ เข้ากับทาง Facebook นะครับ ตรงนี้ตอนแรกเนี่ยจะมีให้ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะแลกเงินได้นั่นเองนะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กดกลับมาหน้าแรกครับหน้าแรกจะมีเกมเล่นแบบนี้เลยนะครับ แอปนี้นะครับทำการแลกเงินนะครับได้นะครับ ครั้งละขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์นะครับ ประมาณ 150 บาทนะครับ อันที่ 2 เป็น 10 ดอลลาร์นะครับ 300 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 200 บาทต่อ1 200 ดอลลาร์ต่อ 1 ครั้งนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเงินไทยประมาณ6,000 บาทนะครับ ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ดอลลาร์ละ 30 บาทนะครับ ก็เมื่อเพชรครบแล้วเนี่ยกดแลกได้เลย เขาจะมีช่องให้ใส่อีเมลนะครับ จากนี้นะครับก็นะครับผมมีนะครับรหัสแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีรหัสนะครับกรอกโค้ดตรงนี้เพื่อรับฟรีเพชรฟรีเริ่มต้นเป็นครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็มาที่เมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับ ให้กดตรงมุมนี้หน่อยนะครับ ถ้าใครมีแท็บบังตรงนี้เนี่ย ก็ให้กดตรงประมาณตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับริมๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีแท็บบังเนี่ยก็จะเห็นเป็นเมนูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นรหัสคำว่าป้อนโค้ดเชิญเพื่อรับทันที 200 เพชรตรงนี้เนี่ยก็เอารหัสมาใส่นะครับก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ฮะ ใครไม่มีรหัสก็สามารถใส่รหัสของผมที่ขึ้นไว้ด้านข้างได้เลยนะครับ นี่นะครับเวลาพิมพ์นี่พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะฮะไม่ใช่พิมพ์ในช่องนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันนะครับ เราจะได้รับ2เพชร200 เพชรเด้งขึ้นเข้ามาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรหัสนี้ผมก็จะคัดลอกไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีรหัสของเพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะใส่รหัสเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ ใครใส่รหัสผมเนี่ยก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเกมกันว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยนะครับทำเงินได้อย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มเกมแรกที่เกม Pop Star นะครับ เกม Pop Star ก็คือเป็นเกมPuzzle นะครับที่จะกดแล้วก็หายไปนะครับ Point เนี่ย จะมี Point ทับอยู่เห็นไหม1,680 ทับ 2,000 คือเราต้องทำให้ได้ 2,000 คะแนนนะครับ ซึ่ง 2,000 คะแนนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เพชรกลับมานั่นเองนะครับ ก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จะมีเป้าหมายใหม่ให้เรามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะได้เพชรขึ้นอีกนะครับ เห็นไหมเพชรเขาจะคูณกันนะครับ ตอนนี้เขาคูณอยู่นะฮะ จะเป็นรางวัลตอนหลังนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น เพชรที่เราเอาสามารถที่จะเพชรตรงนี้ 100,000 เพชรเนี่ยเราไปแลกเงินได้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ ชอบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปนี้ติดเครื่องไว้ก็ได้นะครับ เวลาตอนขึ้นรถหรือว่าตอนไหนที่เราว่างๆเนี่ยก็เอามาเล่นกันนะครับ สะสมหน่อยนะครับ แต่เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลาแต่ว่าตรงนี้ก็คุ้มค่าเพราะว่าแอปนี้เนี่ยให้เล่นฟรีแล้วก็แลกเงินได้ด้วยนะครับ ใครอยากได้เพชร2เท่าให้กดปุ่มสีชมพูนะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรมันก็จะขึ้นมา ข้างบนนะครับ นี่มี level up ให้อีกนะครับเวลเยอะก็ได้เพชรเยอะตามไปนะครับ โอเคไปดูเกมอื่นกันบ้างนะครับ มาดูเกมนี้นะครับเป็นเกมกระโดดขึ้นไปนะครับก็คือจะมีเป้าหมายอยู่ข้างบนนะครับเป้าหมายก็คือจะมีคะแนนนะครับเราก็ทำให้ครบนะครับ จะมีเป้าหมายขึ้นมานะครับ คือถ้าเราได้ครบแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะถึงด้านบนสุดนะครับพอด้านบนสุดปุ๊บเราก็จะได้เป็นคะแนนกลับมานะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับเล่นไม่ยากนะครับสนุกทุกเกมเลยนะครับผมก็ลองเล่นไปเกือบทุกเกมละเรียบร้อยแล้วนะครับได้อีก64เพชรนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครรับเพชร2เท่าก็กดสีชมพูนะครับมันจะมีโฆษณาขึ้นเราดูให้จบแล้วก็ปิดนะครับ ก็นะครับมาดูเกม Cliff Jump ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูเกมนี้บ้างนะครับ Night Saga นะครับ คนเล่น 1,400 คนเลยนะครับ ก็มากดดูนะครับ ก็มีการจับคู่ด้วยนะครับจับคู่กับคนที่ใช้แอปนี้แหละนะครับผม เริ่มแล้วนะครับ ก็จะแข่งขันกับคนอื่นด้วยนะครับ นี่ฮะมีรอผู้เล่นคนอื่นเข้านะครับเป็นเกมปามีดนะครับ ครับจะมีคะแนนนะครับเราก็คว้างให้ตรงไปผมได้5 point แล้วนะครับ เป็นที่1แล้วนะคนนี้ได้2 point นะครับเป็นที่2นะครับ ใครได้ที่1เนี่ยก็ได้คะแนนไปนะครับดูสิครับเขาได้3นะครับ เดี๋ยวผมกดนะครับเราต้องกดนะครับ นี่ฮะ เขาจะ reload นะครับ reload แล้วเขาจะปาเข้าไปเองนะครับมาดูคะแนนตอนจบกันว่าใครจะได้คะแนนสูงสุดนะครับ ตอนนี้ผมมี6 point แล้วนะครับเพื่อนอีก2คนนี่ยังตามผมไม่ทันเลยนะครับ ถ้าเราไม่กดเนี่ยเห็นไหมจะมีเวลาเนี่ยถ้าเราไม่กดเนี่ยเขาจะยิงให้อัตโนมัตินะครับ ครับตอนนี้ผมได้8แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเล็ง5คะแนนนะครับพลาดนะครับได้8คะแนนเหมือนเดิมนะครับคนนี้ตีเติ้ลเข้ามาแล้วนะครับอยู่ที่5 point แล้วนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวผม ลองเล็งดูได้บวกอีก5นะครับตอนนี้นี่ คาดว่าน่าจะที่1แน่นอนแล้วนะครับที่13 point แล้วนะครับ ถ้าไม่พลาดอันนี้นะครับ บวกมาอีก5นะครับ18แล้วนะครับ ยิงยาวแล้วคราวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เล็งพื้นที่ว่างอย่างเดียวเลยนะครับถ้าคือเรา ครองตำแหน่งนี้ได้เนี่ยเขาตามเราไม่ทันแน่นอนนะครับอีกแค่ เล่มเดียวเท่านั้นนะครับ น่าจะที่1นะครับ21คะแนนนะครับ นี่ยิงที่ว่างได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเป้านะครับหาพลาดนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับน่าจะที่1ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูจบรอบนี้นะครับว่าจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับสำหรับเกม Knife Saga นะครับ ได้ที่1นะครับ เพชรได้44คะแนนนะครับเพชรได้44เพชรนะครับแต่เรามากดรับ2เท่ากันดูนะครับ โฆษณาดูแป๊บเดียวนะครับมันมีกดข้ามให้ได้นะครับ นี่ครับ88เพชรนะครับถ้าได้44ก็คูณ2เป็น88ถ้าได้10ก็คูณ2เป็น20 100ก็คูณ2เป็น200นะครับ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมรายวันกันบ้างนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นล็อกอินประจำวันในเมนูนะครับข้างล่างมันจะมีประมาณ 4-5 เมนูนะครับ เรามากดรับเพชรนะครับนี่ฮะกดรับไปเลยกดรับให้หมดทุกอันนะครับ เป็นเพชรฟรีนะครับตรงนี้จะเสียสิทธิ์รายวันนะครับเนี่ยฮะอันนี้100เพชรเลยนะครับ นี่10เพชรนะครับ รางวัลล็อกอินก็มีทุกวันนะครับวันที่30เนี่ยได้ 10,000 เพชรนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับในการสะสมนะครับ ระหว่างวันที่30เนี่ยก็มีให้ทุกวันเลยเนี่ยนะครับเนี่ยไล่มานะครับ2 3 4 5 6 7อาจจะไล่มาเรื่อยๆนะครับถ้าเราล็อกอินเต็มก็จะมีรอบใหม่เข้ามาอีกครับ ดีมากๆนะครับสำหรับการทำเงินในแอปนี้นะครับแต่ว่าเกมเนี่ยอาจจะเล่นแล้วก็มีจำกัดสักนิดหน่อยเพราะว่าจะต้องใช้เพชรในการเติมในการขออภัยต้องใช้สายฟ้าในการเล่นนะครับเหมือนแอปเกมออนไลน์ทั่วไปนะครับแต่ก็รอเวลานะครับเราก็เข้ามาเล่นได้นะครับโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวครบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาทำคลิปแลกเงินให้ดูกันนะครับก็มีหลายๆคนเขาก็ถอนแล้วก็ส่งมาให้ผมดูกันหลายคนแล้วนะครับก็โอเคครับสำหรับแอปนี้นะครับก็นะครับลองไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเวลาว่างๆเนี่ยก็ได้เงินจากแอพหาเงินกันด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปการทำเงินในครั้งหน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาเงินผ่านแอปมือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชันเล่นเกมเนี่ยผ่านเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผมก็จะมานำมาฝากตลอดนะครับผมฝากกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ